บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกวรรณ วงศ์นาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, sabbaṃ saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุ วิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัญเจขคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวาเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะธรรมสัมมสมยังเทคทักขิตาเยวะอาปราชิตาสังขันติอัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปฏิตาติ อัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัฏฐโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคมิสันติอบายภูมิงปาหายามานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอาติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสูเสยยาถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมยหังเอตละหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตติอิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกามนิ มนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสมิยัตถภุมมาสสันจิตาเยสิตาสิริคัพพลังปหินันตาสมาหิตาปูถุสิหาวะลัลลีนาโลมหังสัมพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เตจะ อัตตปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปะตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสปาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิติยิสมิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวยขาหุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหวมตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสัตตาคิลาสิตติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสนัง พิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัทโถภาษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิโรธโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมมันจะทิสังราชาวิรูปโขภาษาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัตภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโถทักขิเนนะวรุณหโกปัจฉิมเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะ กินมุคันทุริคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตาเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาสภานาคาเวสลาสหตัชกากัมพรสตลาอาคูปายคาสหายาติภิยามุนาทัตถลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาดิชาปขิวิทุติจักขูเวหายสาเทวนาวชาปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานมาเสสุปนโตเขมมะกาเสพุทโธสัญญาหาหิวาจาหิอุปภวยันตา นาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมุจีสหสัจจันจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังพหุพัทธมุปาคโมสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยจะทาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวทูจะเทวาสหริจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อาคูมันทรวหากา วสูนางวสาโวเสโถสักโกภาคาปุเรทัตโททเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาขูสหภูเทวาชาลมัคขิสิขาริวะอาริคกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนสกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตามา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหะโอทาไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนอัทายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิทกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวะสมา นิมมารติโนอาคูอาทคูปรินิมิตาทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานะตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปาวุชชาติมัคขีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสังนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติชติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปันเจกะสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถะพันธะลาเคนะพันธมัทุวูสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตาสวาโสจุปัจจุทาวันติสังคุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง วีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงสัพเพวิธิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชันสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุลาสิทธิพมาจะจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพัมมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรทีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีจุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคันโทชัยยะชัยยะคัจพลนตุโลสุกรภุชงสีหพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณปุณสิทธินรดีชัยยะชัยยะสุขะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลัคเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชใจชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาหันตาปัญเจกพุทธสวังชัยยะชัยยะ มเหสุโรหโรหเรนเทวาชัยยะชัยยาพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจักขุเวโรวรุโนวรุโนปิจะอคิวายโยปชุจะปะชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสมหะ เทวาสิทธิตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะเตโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะปะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปักลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตัง สุขโนสุโมโทโตจะสุยิถังพม พมจาริสุปะทังคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังคีนังปะทังคีนังมโนกัมมังปณิทิเตปะทังคีนาปะทังคีนานิกตวานาลภัตตเถปะทังคีเนเออัฏฐลักขาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมัทโทรถายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยัง วิหารติเชตวเนอากาปิทิกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารา อนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานาขวะ นานาวะขเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตปทีนันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังทังวิทานุภโรหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ตัชเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมตาปิงอโหรตมะจันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังขสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพัง อันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโวปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสมิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังเสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปะเทอิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมิตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลา มิกาทานะปฏิ อุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัมเพปิทุกขสากโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสักโคโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสันตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัมปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรณา ภาวนาพิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ